โอ้โหใหญ่มาก
สวัสดีครับ สวัสดี FC และผู้ติดตามของช่องแซมพากินพาเที่ยวทุกๆท่านนะครับ วันนี้แซมจะพาทุกท่านมาตกปลาไหลด้วยกันนะครับ ตามแซมไปเลยครับ ฝนตกมา 4-5 วันแล้วนะครับ วันนี้ฝนหยุดแซมก็เลยได้โอกาสมาตกปลาไหลกับคุณลุงนะครับนัดคุณลุงไว้ ที่ทุ่งนาที่นี่นะครับ คุณลุงมาตั้งแต่เช้าแล้วแต่เรามาสายหน่อยครับ พอมาถึงทุ่งนาคุณลุงกับคุณป้าก็รอเลยครับ นี่ครับอย่างแรกก็โชว์ผลงานให้เราดูเลยว่า แกตกปลาไหลได้แล้วนะนี่ตัวใหญ่เลยครับ แกก็โชว์ให้ดูว่าเนี่ยแหละผลงาน ของแก แกบอกว่าได้หลายตัวด้วยนะครับ แกก็ดึงออกมาโชว์ใหญ่เลยครับ โชว์ตากล้อง นี่ดึงออกมาแล้วครับ ตากล้องก็เลยแซวไปว่าคุณลุง เก็บเถอะครับ เดี๋ยวมันจะตกแล้วไม่ได้กิน นี่ครับแกก็ดึงออกมาใหญ่เลยครับ มีอยู่หลายตัวครับคุณลุงบอกในกระติก นี่ครับคุณลุงก็โชว์ใหญ่เลย จากนั้นคุณลุงก็เก็บครับ จากนั้นคุณลุงบอกว่าเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับ ก่อนจะขึ้นไปคุณลุงก็เอาอุปกรณ์การตกปลาไหลให้ผมนะครับ นี่ครับอุปกรณ์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ มีเบ็ดหนึ่งตัวนะครับ เบ็ดตูดยาวนะครับ แล้วก็มีเชือกที่ทำถักด้วยมือนะครับ เป็นเชือกแข็งนะครับ เพื่อที่เวลาเราปั่นเข้ารูแล้วมันจะเข้าง่ายครับ เรามาดูวิธีการใส่ ไส้เดือนเลยครับ เหยื่อก็ใช้ไส้เดือนนะครับ เราก็เกี่ยวจากทางหัวนะครับ เกี่ยวใส่จุดศูนย์กลางของหัวไส้เดือนได้เลยครับ ใส่เข้าไปประมาณนี้เลยครับ เกี่ยวให้เข้าตรงกลางนะครับ เพราะว่ามันจะ ถ้าเข้าข้างๆมันจะไม่แน่นครับ เราจะเกี่ยวเข้าตรงกลางหัวไส้เดือน แล้วเราก็จะลูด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 ให้เข้าไปนะครับ ให้สุดเบ็ดเลยนะครับ เพราะว่าเวลาปลาไหลกินเนี่ย มันจะกินเข้าลึกครับ ถ้าเราไม่เข้าสุดเบ็ดแล้วมีห่วงเบ็ดอยู่ นอกตัวไส้เดือนเนี่ยปลามันจะระแวงครับ มันจะไม่ค่อยกิน แต่ถ้าเราใส่สุดอย่างเงี้ยมันจะเวลาเราหมุนเข้าไปในรูมันจะฉกเลยครับ มันจะฉกทีเดียวเลย พอเราใส่แบบนี้เสร็จนะครับ ไอ้ส่วนที่เหลือ ส่วนที่เกินมาเราก็เอาทิ้งเลยครับ ครับเราก็ทิ้งแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลงมือกันเลยครับ จากนั้นคุณป้าก็สอนเราว่า วิธีการดูรูปลาไหลจะดูยังไงนะครับ นี่เลยครับคุณป้าก็พาเราไปดูรูปลาไหล คุณป้าว่ารูนี้น่าจะมีนะครับ ตามวงสีแดงๆนี้ รูปลาไหลก็จะเป็นลักษณะนี้เลยครับ จะมีน้ำอยู่ด้านในรูนะครับ ผมก็หาเลยครับว่ามีตรงไหน ส่วนตากล้องก็เดินไปหาผู้เชี่ยวชาญของเราในวันนี้นะครับ พูดง่ายๆก็คือพระเอกของวันนี้ครับ นี่ไปถึงปุ๊บแกก็ชี้ให้ดูเลย ว่าลักษณะของรูจะเป็นแบบนี้นะ แกก็เอาไส้เดือนเข้าไปแล้วแกก็หมุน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 นะครับ ถ้ามีปลาไหล มันจะงับเหยื่อทันทีเลยครับ มันจะไม่นาน แต่แล้วแต่บางตัวนะครับ คุณลุงบอกบางตัวก็ต้องใช้เวลานาน จากนั้นคุณลุงก็หาไปเรื่อยๆครับ แหย่ไปตามรูที่เราคิดว่ามันจะมี แต่มันไม่ใช่ว่ามีทุกรูนะครับ คุณลุงบอก บางรูก็เป็นรูปูเก่า บางรูก็เป็นรูหอยหรือว่าเป็นรูที่ปูเจาะไว้แล้วก็ไม่มีอะไรอาศัยอยู่นะครับ แต่เราก็ลองแหย่ดูนะครับ นี่ผมเจอหนึ่งรูละ ผมก็ลองเอาไส้เดือนนี่แหละครับ ลองแหย่แหย่แล้วก็ปั่นปั่นค่อยๆปั่นดูนะครับ แล้วก็ค่อยๆ ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกครับ มาเรียนรู้กับคุณลุงนะครับ ก็ลองปั่น ปั่นเข้าไปช้าๆนะครับ ของผมไม่ดิ้นอะไรเลย <laughs> น่าจะไม่มีครับ น่าจะเป็นรูปูเก่า
ทันใดนั้นนะครับ เสียงคุณป้าก็ลั่นทุ่งนาเลยครับ พอผมหันไปนะครับ คุณป้าแกก็ดึงปลาช่อนมาโชว์ผมเลยครับ นี่แกบอกว่าแกตกปลาไหลอยู่ดีๆนะครับ พอหย่อนเข้าไปปลาช่อนตัวนี้ก็มากินเบ็ดของแกนะครับ แกก็เลยเอาออกไม่ได้ แกก็เลยเดินมาหาผม ผมก็เลยหาวิธีที่จะเอาออกให้แกครับ เพราะว่าปลาช่อนตัวนี้กินไส้เดือนเข้าไปลึกมากครับ กินเข้าไปถึงข้างในคอเลยครับ เลยเอาออกไม่ได้ สักพักนะครับ ก็ได้ยินเสียงคุณลุงตะโกนมาอีกครับ บอกว่าได้อีกแล้วอีกตัวหนึ่งรีบๆมาเร็วๆ นี่ครับตากล้องก็วิ่งไปเลย พอไปถึงคุณลุงแกก็กำลังเย่อกับปลาไหลอยู่เลยนะครับ นี่ครับเย่อกัน โอ้โห สุดท้ายก็ได้ออกมาครับ คุณลุงบอกว่าเวลาดึงปลาไหลต้องอ่านจังหวะของมันให้ดี ไม่ใช่ว่าจะดึงอย่างเดียว ถ้าดึงอย่างเดียวอ่ะเบ็ดมันจะง้างครับ แกบอก เพราะว่าปลาไหลมันจะหมุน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  เลยต้องหาจังหวะที่ดีที่สุด ค่อยๆให้มันออกมา ไม่ต้องรีบครับ แกบอก นี่แกก็ยิ้มให้ตากล้องแบบว่าเยาะเย้ยตากล้องยังไงอย่างนั้นเลยครับ เอาเอาเอาคุณลุงคุณลุงคุณลุงปลาหลุด โอ้โห คุณลุงเกือบไม่ได้ปลาไหลครับแม่ เพราะว่าปลาไหลมันลื่นครับ คุณลุงบอกว่าเนี่ยแหละครับ เหตุผลที่ว่าคุณลุงต้องใส่ถุงมือนะครับ เพราะว่ามันลื่นครับ คุณลุงบอกมันลื่น เราจับไม่อยู่นะครับ บางทีเราได้ตัวใหญ่เนี่ยมันจับไม่อยู่เลย คุณลุงก็เลยบอกว่าเนี่ยแหละเหตุผลที่คุณลุงใส่ถุงมือมานะครับ โดยงานนี้โดยเฉพาะครับคุณลุงก็ยิ้มเลย พอยิ้มเสร็จนะครับ แกก็เดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของ ทุ่งนานะครับ และแกก็บอกว่าเจอรูใหญ่นะครับ รูนี้แกคิดว่าน่าจะมีตัวใหญ่ เพราะว่ารูมันใหญ่นะครับ สักพักแกหย่อนเข้าไปหมุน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 แกบอกว่าปลาไหลกินแล้วครับ แกบอกว่าเชือกตึงละ แกบอกว่าต้องรอจังหวะหน่อยนะครับ จากนั้นแกก็ค่อยๆค่อยๆดึงนะครับ ค่อยดึงนี่ไงครับ แกบอกว่าออกมาแล้วเห็นไหมเห็นไหมโชว์ตากล้องใหญ่เลยครับ โอ้สักพักหนึ่งแกก็ดึงออกมา โอ้โห ตัวใหญ่จริงครับ แกได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับแกก็ยิ้มหน้าบานเลยครับนะส่วนผมนะครับ ก็เหงาเหมือนเดิมครับหงอยเหมือนเดิมครับ ไม่ได้เลย แต่ขอเข้ากล้องหน่อยครับ ก็เลยรีบไปคว้าปลาที่คุณลุงตกได้นะครับ ตัวใหญ่มากครับตัวนี้ ต้องจับกันสองคนเลยครับ ผมก็จับอยู่นะครับ คุณลุงบอกว่าจับแน่นแล้วใช่ไหมถามผมพยายามถามผมว่าจับแน่นแล้วใช่ไหมจับแน่นๆนะถ้าไม่แน่นมันจะหลุดนะ ถ้าหลุดแล้วไม่ได้เลย ผมก็บอกว่าแน่นแล้วครับผมก็โชว์กล้องเลย ยิ้มหน้าบาน ทั้งที่ตัวเองตกไม่ได้นะครับ เวลาใส่เข้าไปข้างในเนี่ย คุณลุงบอกว่าต้องระมัดระวังครับ นี่เกือบหลุดแล้วครับ คุณลุงบอกว่าอย่างนี้ไม่ได้ คุณลุงไม่เชื่อใจผมครับ ก็เลย คุณลุงขอจับเองดีกว่านะครับ คุณลุงก็เลยขอจับเอง บอกว่าคุณลุงมั่นใจในตัวเองมากกว่าผมครับคุณลุงก็เลยจับใส่ไปเราก็ได้ตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ก็แห้วเหมือนเดิมครับ ดูกระเป๋าตัวเองไม่มีปลาไหลเลยแม้กระทั่งตัวเดียว จากนั้นผมก็ยังไม่ละความพยายามครับ ผมก็มาครั้งแรก แล้วก็จะพยายามทำกับคุณลุงให้ได้ แต่คุณลุงตากล้องขอดูกระติกของคุณลุงครับ โอ้โห ได้ประมาณ10กว่าตัวแล้วนะครับ คุณลุงตั้งแต่เช้านะครับ คุณลุงก็ได้เกือบเต็มกระติกละ จากนั้นนะครับ ผมก็เห็นกระติกคุณลุงแล้วปวดใจครับ ก็เลยเริ่มพยายามหาแล้วครับ ก้มบ้างเงยบ้าง เจอรูไหนก็แย่ไปเลยละครับ ทีนี้เผื่อมันจะฟุกสักรูหนึ่งครับ โอ้โห ผมก็หาไปเรื่อยๆครับ หาจนกว่าจะเจอรูที่มันจะมีนะครับ แต่ตากล้องก็บอกว่าตามผมมาเสียเวลา ก็เลยไปตามคุณลุงดีกว่าครับ แกก็ตามผู้เชี่ยวชาญ ผู้เชี่ยวชาญก็หาไปเรื่อยๆครับ หาไปเรื่อยๆ แต่ทันใดนั้นครับ วันของผมก็มาถึงครับ นี่แหละครับ สิ่งที่ผมรอคอยมาตั้งนานแสนนานนะครับ วันนี้มาแล้วครับ ผมติดแล้วครับ ดึงแล้วครับ นี่ครับ ตากล้องก็ลุ้นใหญ่เลย ผมก็บอกตากล้องว่าได้แล้ว นี่ไงล่ะครับ โอ้โห ยิ้มหน้าบานเลยครับ ทีนี้ตัวแรกครับ ไม่เคยมานะครับ วันนี้มาครั้งแรกโอ้โห ดีใจมากๆครับ ได้ปลาไหลตัวแรก ตัวไม่ใหญ่นะครับ แต่ก็มี มีความสุขทางใจครับที่ได้อย่างน้อยเราก็ไม่แห้ววันนี้ โอ้โห ทันใดนั้นนะครับ คุณป้าก็ไม่ยอมผมเลยครับ ดึงมาวิ่งมาอย่างไกลเลยครับ โอ้โห บอกว่านี่ของคุณป้าตัวใหญ่มาก คุณป้าบอกว่า คุณป้าเดินมายิ้มหน้าบานเลยครับแกกลัวหลุดครับ แกก็เลยกัดเชือกไว้ครับ เพื่อที่จะให้เบ็ดมันตึงครับ แกบอกว่าก่อนหน้านี้แกตกได้ตัวใหญ่มาก แต่คุณลุงไม่เชื่อแกครับ เพราะว่าแกทำหลุดไปนะครับ แกก็เลยตัวนี้แกระมัดระวังมากครับ แกกลัวตกน้ำ โอ้โห คุณป้านี่ก็ไม่ธรรมดาครับ ไม่น้อยหน้าคุณลุงเลย ทันใดนั้นนะครับ คุณลุงก็เอาอีกแล้วครับ แหม คุณลุงจะเทพไปไหนครับ ผมละอายเลยครับทีนี้
คุณลุงก็บอกว่าปลาติดแล้วนะครับ ติดเบ็ดแล้วคุณลุงก็ค่อยๆดึง นี่ครับคุณลุงได้มาอีกแล้ว แต่ตัวนี้ตัวเล็กนะครับ คุณลุงบอก แต่ว่าคุณลุงบอกว่าไซส์เนี้ยแหละครับ เอาไปทำกับข้าวหรือไปทำเมนูอร่อยที่สุดแล้ว นี่ครับคุณลุงก็โชว์ให้ตากล้องดู เอาเอาเอาคุณลุงคุณลุงคุณลุงหายไปไหนแล้ว โอ้โหคุณลุงโชว์ตากล้องครับ แต่ใส่ผิดรูครับ โอ้โหคุณลุง คุณลุงก็หานะครับ ไม่รู้ไปไหนคุณลุงยังยิ้มอยู่ แสดงว่ายังจับได้อยู่ครับนี่ครับคุณลุงบอกเวลาจับใส่ตะกร้านี่แหละครับรางวัลที่สุด นี่ครับคุณลุงมาอีกแล้ว
นี่ก็เป็นผลงานพักเที่ยงของเรานะครับ เราก็มาเทปลาไหลรวมกัน แล้วเราก็มาดูว่าใครตกได้เยอะกว่าครับ คุณลุงบอกว่านี่ก็เป็นความสุขของแกนะครับ ที่ได้ออกมาตกปลาไหลนะครับ แกบอกว่าแกมีความสุขทุกครั้งที่ได้ออกมาตกปลาไหลนะครับ ส่วนผมก็ขอบคุณลุงที่สละเวลาให้เรามาทำคลิปนะครับ ก็มีบ้างครับที่เต้นไปรำไปนะครับ บางทีก็ตามไม่ทันคุณลุงหรอกครับ เพราะว่าคุณลุงแกอายุเยอะแต่แกก็ยังว่องไวนะครับ ยังเดินไว เราก็ตามไม่ทันเขาหรอกครับ ก็เลยอยากจะขอบคุณมิตรภาพดีๆ และก็ความรู้ดีๆที่มอบให้ในวันนี้นะครับ ส่วนคุณป้าก็ยิ้มแย้มแจ่มใส และก็อารมณ์ดีตลอดครับ ก็ขอบคุณคุณป้าด้วยที่สละเวลาให้เรามาทำคลิปนะครับ หลังจากที่คุณลุงคุณป้ากับเราได้แยกทางกันนะครับ คุณลุงคุณป้าก็แบ่งปลาไหลให้เรามาทำกินนะครับ ก็หลังจากตกกันมาทั้งวันก็ได้แบ่งกันแล้วนะครับ ก็บอกให้คุณลุงกับคุณป้าว่าผมก็เอาแค่พอกินนะครับ คุณลุงกับคุณป้าก็แบ่งตัวใหญ่ๆให้เลยนี่ครับ ก็แบ่งกันไปแล้ว ก็รอดูตอนต่อไปนะครับว่าผมจะทำเมนูอะไร นะครับ ปลาไหลที่คุณลุงกับคุณป้าแบ่งให้นะครับ ครับ บรรยากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะครับ แล้วก็ลมก็แรง ฝนก็กำลังจะมาแล้วครับ ผมก็กำลังเตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วครับ ก็ขอฝากช่องแซมพากินพาเที่ยวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ FC ทุกๆ ท่านด้วยนะครับ หากมีสิ่งใดที่ผมพูดผิดไปหรือว่าทำพลาดไปก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ผมก็จะพยายามทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ ครับ ในแต่ละคลิป ก็ขอฝากให้พี่น้องเป็นกำลังใจให้ผมผ่านทางการกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ